ปัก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 พรืดพรืดพรืดเสียงอย่างเพลินสวัสดีครับผมดร SC Forlife วันนี้เราอยู่กับตัวของคริไฮบริดนะครับ ซึ่งเป็นสายที่บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะเน้นเล่นสนุกนะ แต่ก็มีข้อดีก็คือมันสามารถฆ่า MVP ที่สายเวทแท้ไม่สามารถฆ่าได้ด้วยนะครับ เพราะสายเวทแท้เนี่ยจะสู้ Dispel ไม่ได้ จะสู้มอนที่ไม่แพ้ไฟไม่ได้ แล้วก็ AG Up จะตีไม่โดนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของกายภาพแล้วก็การ cri นะครับทำให้เราตีโดน แล้วก็ไม่สนใจพบไม่แพ้ไฟนะครับ cri hybrid สามารถเล่นได้นะครับ โดยคอนเซปต์ของ build ก็คือเน้นการทำกายภาพแล้วก็เวทมนต์พอๆกันนะ ข้อดีของสายนี้มากๆก็คือตัว build เนี่ยจะยืดหยุ่นมากนะครับ จะสามารถเล่นยังไงก็ได้นะครับ โดยที่ core ของไอเทมเนี่ยจะเน้นแค่ชิ้นเดียว นั่นก็คือ Temporal Luck นะครับผม ซึ่ง Temporal Luck เนี่ยจะเพิ่มตัว cri damage ของเราให้อย่างมหาศาลเลยนะ แล้วก็ core ของ build นี้เนี่ยจะต้องการ luck ที่ 120 อยู่แล้วนะครับทำให้ cri rate ตั้งต้นของเราอยู่ที่ 41%นะ เพราะว่า 1%นี่มาจากตัว base นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญในตัว build นี้นะครับ ที่เหลือจะเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นและเราต้องการชิ้นไหนก็แล้วแต่นะครับ อาวุธแนะนำเป็นบวก 15 มีด Crimson นะครับ เพื่อ damage ATK ที่มหาศาลแล้วก็ MATK ที่ค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับใครที่หาตัวมีด Crimson ไม่ได้ก็จะมีอีก choice หนึ่งนะครับ choice ที่ดีอันหนึ่งก็คือตัวของมีดหนอน ซึ่งมี ATK ถึง 180 นะครับ แล้วก็มี MATK 120 ซึ่งค่อนข้างจะสูงมากนะ ข้อดีคือตัวมีดหนอนนี่เราไม่ต้อง refine level สูงมากนะไม่ต้องตีบวกสูง แต่แน่นอนครับก็แพ้ที่มีด Crimson บวก 15 เพราะว่ามีด Crimson บวก 15 นี่คือ MATK ชนะ ATK ก็ชนะด้วยนะครับ แต่ว่าราคาก็จะต่างกันคนละเรื่องเลย อีก choice หนึ่งที่ดีก็คือมีด Probation นะครับ คล้ายๆมีดหนอนแต่อยู่ในแกนของ MATK มากกว่า ข้อดีคือมันมี AD เพิ่มอีก 10%ซึ่งเราตีเร็วขึ้นอีก 10%นะครับ รวมถึง combo กับตัว skill Snatcher ด้วยเพื่อ MATK เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าใน build นี้เราจะไม่ได้โฟกัสที่ MATK มากขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เป็นวิธีดีอันหนึ่งแล้วมันฟรีด้วยประเด็น หลังจากมาดูอาวุธแล้วเราจะพาไปดูตัว cri rate นะ นั่นก็คือตัว cri ที่ทำให้เราตี cri บ่อยๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งใน build นี้เราจะไม่เน้นตัว cri rate นะ เราไปเน้นที่ cri pseudo นะครับ หรือเป็น cri จำลองที่ยืมขึ้นมาอย่างเช่น Lucky Day นะ เพิ่ม luck 200 หน่วย cri จากเสื้อ Hidden Cloak นะครับ ซึ่งเป็น cri จำลองขึ้นมา 20%นะครับ 2ชนิดติดพร้อมกันทำให้เรามี cri ถึง 86%เลยนะครับ บวกจากการ up stat อีก 41%ทำให้ cri ถึง 127%เลยนะ ซึ่ง proc ของพวกนี้นี่ติดบ่อยมากนะครับ Lucky Day นี่ติดแทบจะตลอดเวลา เนื่องจากติดง่ายทั้งเวททั้งกายภาพนะครับ แล้วก็ cri rate แบบนี้นะครับทำให้เราสามารถใช้ธนูยิงได้ด้วยนะเพราะเรามี cri ที่สูงนะครับ ยิงไม่แรงมากนักหรอกแต่มันก็ยิงได้นะ หมายความว่า build นี้เราสามารถ hit lock ตัวบอสได้ด้วยนะครับ ซึ่งธนูปัจจุบันแนะนำเป็น Vicious Smile Bow นะครับ เน้นที่ cri rate เพราะถ้าเราใช้ธนูในการ hit lock บอสนะครับ เราต้องตีโดนตลอดเวลา ห้ามไม่โดนเด็ดขาดนะ เพราะฉะนั้น cri rate สำคัญมากนะครับ เพราะอย่างนั้นผมถึงได้ใช้ตัว Luck Glove เพิ่มด้วยนะ เพื่อให้มันมี cri rate มากขึ้นครับ ตัวธนูถ้าหากว่าใส่เป็นม้าดำหรือว่าเป็นม้าขาวนะครับ หรือเป็น AS ก็ได้นะ จะแรงกว่างูดำแต่ว่า มันไม่เบิ้ลนะ เราต้องไปใส่พวกหมวกงูนะครับ หรือไม่ก็ไก่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับธนูแต่ละคนว่าปีศาจแค่ไหนนะครับ ทีนี้สายไฮบริดก็จะมี 2 ทางเลือกแล้วครับ ซึ่งสำหรับผมเลือกเป็น Nightmare Ancient Mummy Card นะครับ ใส่ในกระเป๋า เพื่อที่เราจะได้ไปใช้กับตัวละครอีกตัวหนึ่งได้ของผมก็คือเป็นสาย Auto Spell แทนนะ ในส่วนของ muff นั้นสามารถแทนด้วยไอเทมชิ้นอื่นได้นะครับ นั่นก็คือปีกทอง หรือไม่ก็เป็นตัว muff หนอนก็ยังได้นะ 2 ตัวนี้เป้าหมายคือเพิ่ม APD นะครับเป็นหลัก แล้วก็เสริม damage ส่วนที่ขาดนะสำหรับการ์ดเราก็ต้องเลือกว่าจะเป็นตัวสายเวทหรือสายครินะครับ อย่างเช่นพีทัลซึ่งทั้งสองอันก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเน้นสายกายภาพหรือสายเวทมากกว่ากันนะครับ ทีนี้ตัวประดับนี่ก็ค่อนข้างจะหลากหลายและอยากจะใช้อะไรก็ได้นะครับสำหรับผมเลือกใช้แหวน 1 ปี เพราะว่ามีตัวของ All Stand Overall ดีๆนะครับ แล้วก็มีตัว APTK รวมถึง crit damage ที่มหาศาลเมื่อใส่คู่กับรองเท้านะครับ แล้วก็ถุงมือ Evil Spirit Glove นะครับ ใส่การ์ดมัฟกะเหมือนเดิม 2 ตัวนี้คือแหวนและก็ถุงมือที่ผมใช้ตลอดเวลานะในการเล่นนะครับ Luck Glove เมื่อเจอบอสที่มี AG up หรือว่าต้องการใช้ธนูก็จะใช้ Luck Glove นะครับ Maelstrom บวกการ์ด1ปีก็เป็นสายทางที่ดีของกายภาพนะ มันบวก damage Meteor ด้วย แต่ว่าเนื่องจากไม่ใส่การ์ดมัฟกะมันก็จะค่อนข้างขาดไปเยอะนะครับ แต่ถ้าหากเน้นทางกายภาพแล้ว Maelstrom ใส่การ์ด1ปีจะคุ้มกว่ามักกะนะ อีกชิ้นหนึ่งที่แนะนำก็คือเป็นตัวบาโกนาวานะครับ เพิ่ม SPD ที่ขาดแล้วก็เพิ่ม ATK นะครับ ประดับเหล่านี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครมีอะไรหรือใครต้องการใช้อะไร เน้นอะไรมากกว่ากันนะครับ แล้วแต่เลยอันนี้ สายนี้เป็นสายไฮบริดนะครับ มันมีความยืดหยุ่นอย่างมากนะครับ ส่วนสำหรับส่วนของหัวนี้ก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายนะในการเลือกใส่นะครับ นี่เป็นหมวกที่ผมใช้ประจำก็คือเซรีนบวก11นะครับใส่การ์ด Little Red นะ ซึ่งออฟนี่ก็เป็น sharp นะครับ ก็เลยเหมาะกับสายคีผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ หมวกที่เหลือที่แนะนำก็จะเป็นหมวกซาฮากับหมวกเสือนะครับ ช่วยปัด damage ของเราให้มหาศาลได้ทั้งสองฝั่งนะ อันนี้ก็แล้วแต่ละครับว่าแต่ละคนมีอะไรหรืออยากจะใช้อะไรมากกว่ากันนะครับ ส่วนตัว costume ในของสายนี้นะครับ ก็ง่ายเลยนะฮะ เป็นคอร์สฟ้านี่แหละครับนะ หรือถ้าใครไม่มีคอร์สฟ้าก็ไปใส่เป็นคอร์ส crit rate อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้ สิ่งที่เหลือไม่ได้พูดถึงก็จะเป็นแค่ของปัด SPD ต่างๆนะครับ ที่นิยมมากที่สุดก็จะเป็นตัวซิกลางวิงกับปากโป่งแองเจลิงนะครับ ซึ่งก็สำหรับ Shadow ก็ใช้ในการบวก SPD 1 แค่นั้นเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ build สายไฮบริดครินะครับ ซึ่งข้อดีของมันเลยคือสามารถสู้กับบอสได้หลากหลายมากกว่าตัวของเวทแท้นะ เพราะอย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปนะก็คือ ถ้าหากว่าเจอตัวที่ AG up เจอตัวที่มันไม่แพ้ไฟ หรือเจอตัวที่มี Dispel นะครับ สายเวทแท้ไม่สามารถสู้ได้เลยนะ ส่วนตัวนี้สามารถสู้ได้นะครับด้วยการเอาธนูขึ้นมายิงนะครับ หรือว่าใช้ crit damage บวกกับ Duper Light นะครับทำให้เรามี damage มากขึ้นในการโจมตีบอสนะครับ แล้วก็เสียง cri ใน build นี้ค่อนข้างจะเป็นเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งมากนะครับ โอเคนั่นก็เป็น build ทั้งหมดของคริไฮบริดเวทมนต์นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นคริใน Shadow Chaser ผมแนะนำเป็น build นี้นะครับ เพราะว่าการทำคริ 100%ใน Shadow Chaser ค่อนข้างจะยากลำบากมากนะ แล้วก็ถ้าหากทำได้แล้วคุณก็เสียไอเทมส่วนใหญ่ไปกับการทำ crit rate อย่างเดียวนะครับทำให้โดยรวมแล้วเราก็ตีเบาแล้วก็เวทเบาอยู่ดีนะ ซึ่งข้อเสียเดียวของ build นี้อาจจะต้องมีการโจมตีเบื้องต้นเพื่อให้ติด crit rate ก่อนนะครับจาก Lucky Day หรือตัวเสื้อ SSC นะครับ แต่โดยรวมแล้วเป็น build ที่สนุกมากนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นมากนะ สามารถใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ที่ไม่ได้เลยคือจะปล่อยให้คนไม่ Subscribe เยอะกว่าคน Subscribe ไม่ได้นะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับ รวมไปถึงการ live stream ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน